วยถ่ายรูปหน่อย
มันก็เชิมของข้าเลย
โอ้ย
มันก็เชิมเปะกับปะได้เลย อืมนี่จ้ะ
อือหือ
จ้ะ
นี่คือมารวยนะคะ
ตักข้าหน่อย
ตอนนี้จะพาไปชมฟาร์มหมูคุณอานะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำ นี่ค่ะ กระท่อมน้อยเฝ้าฟาร์มของคุณตาชัย อ่ะค่ะ เราจะไปฟาร์มหมูกันนะคะ ตอนนี้เขากำลังทำความสะอาดกัน มาแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ฟาร์มหมูนะคะ อันนี้ล็อกแรก อันนี้ล็อกที่สอง ได้แล้วได้ละ ถ่ายวิดีโอกัน นี่ล็อกที่สาม หลับกันสนิทเลย อันนี้จะเป็น โอ้โห ซับล้อม มีชื่อด้วยนะคะ ซับล้อม อันนี้ชื่ออะไรเอ่ย มารวย มารวยเพิ่งคลอดลูกนะคะ
มันดูดได้ต้มมันนะเนี่ย
มารวยเพิ่งคลอดลูก กี่ตัวนะคุณอา
อืม
สิบสามตัว มารวยคลอดลูกสิบสามตัว
เห็นไหมดูมันดูดมันเฉย้
โอ อ่า มารวยถ่ายรูปหน่อย
มันก็เชิมของข้าเลย
โอ้ย
มันก็เชิมเปะกับปะได้เลย อืมนี่จ้ะ
อือหือ
จ้ะ
นี่คือมารวยนะคะ